สวัสดีครับ FC ลุงป่องมงคลโคราชครับหวยมาแล้วครับหวยมาแล้ว เราจะไปกันเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างเที่ยวนี้เป็นของเราแล้วแหละ มั่นใจนะครับมั่นใจเทปนี้มั่นใจมากที่สุดนะครับคอยฟังดูดีๆแล้วกันนะครับมียังไงอะไรมาบ้างสำหรับ FC ที่เคารพทุกๆท่านที่เป็นแฟนคลับ อย่างเหนียวแน่นของลุงป่องมงคลโคราชตรงนี้นะครับ เราก็ จะมีสิ่งที่ดีๆมาให้ผมมั่นใจขนาดนั้นนะครับทำมา ตรงนี้แล้วนะครับยืนหยัดกันมาด้วย FC ที่หนาแน่นตรงนี้แหละนะครับเป็นแฟนๆจริงๆนะครับทางด้านนี้โดยตรงนะครับ แฟนๆก็ จะหลากหลายกันไปนะครับเราก็ไม่ว่ากันมันต้องแบ่งกลุ่มใครกลุ่มมันอยู่แล้วแหละครับกลุ่มหวยก็คือกลุ่มหวย กลุ่มสายมูก็คือสายมู กลุ่มเข้าวัดก็คือพวกเข้าวัดทำบุญจริงๆจังๆกันไปเลยไม่ฝักใฝ่ยังไงเอียงซ้ายเอียงขวาไม่มูไม่หวย ก็ว่ากันไป อีกกลุ่มใหญ่ๆก็ไปการเมืองกันไปอีกกลุ่มหนึ่งก็ไปทำมาหากินกันไปกลุ่มใครกลุ่มมันนะครับก็ไม่ได้แตกแยกหรอก ความคิดมันเป็นสิทธินะครับของทุกๆคนนะครับตาม ประชาธิปไตยในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ด้วยนะครับสิทธิของแต่ละบุคคล นะครับ ก็เป็นความคิดที่ถูกต้องถูกกฎหมายตรงนั้นนะก็ว่ากันไปเอาเรามาเข้าเรื่องเลยนะครับ มีอะไรบ้างล่ะหวย ออกวันอาทิตย์ที่1กันยายน 2567 นะครับ มีหลัก1หลัก4หลัก6นะครับมีหลัก1หลัก4หลัก6เอาเลข1เลข4เลข6นี่แหละครับเอามาตัวเดียวเอามาตัวเดียว เลข1เลข4เลข6นี่แหละครับของหนังสือหวยเอามาตัวเดียวเอามาตัวเดียวนะครับลุงป่องมงคลมีอะไรบ้างนะครับลุงป่องมงคลก็มี เลข4เลข1เลข8นะครับลุงป่องมงคล3ตัวก็เอามาตัวเดียวเหมือนกัน3ตัวก็เอามาตัวเดียวเหมือนกันเลข4เลข1เลข8นะครับ ขีดลูกศรสีแดงๆไว้แล้วหมายความว่ายังไงอย่าสับสนครับถ้าเป็นแฟนคลับตัวจริง เป็นสายหวยจริงๆนะครับก็ไม่ต้องอธิบายกันเยอะหรอกครับ เขียนไว้อย่างนั้นแสดงว่าสองอาจารย์นี่ตรงกันไม่ได้นัดแนะกันนะไม่ได้ไปอยู่บ้านเดียวกันนะไม่ได้อยู่ที่เดียวกันไม่อยู่อำเภอเดียวกันด้วย นะครับจังหวัดเดียวกันก็ไม่ใช่แต่มันตรงกันแต่มันตรงกันความคิดมันตรงกัน เลข1กับเลข4ตรงกันสองอาจารย์แล้วนะครับสองอาจารย์แล้วนะครับลุงป่องมงคลก็มี4หนังสือหวยก็มี4 นะครับลุงป่องมงคลมี1หนังสือหวยก็มี1คือมันตรงกันนะครับตรงกันตรงกันอะไรจะเกิดขึ้นนะครับดูเอาแล้วกันนะครับ แล้วมันก็จะมีหวยออกวันอาทิตย์นะครับหวยออกวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่1กันยายน2567สิ้นปีงบประมาณของรัฐบาลของข้าราชการทั่วไปนั่นแหละ หนังสือหวยวันอาทิตย์ก็จะมีเลข1เลข4มันบังเอิญหรือเปล่าหรือนัดแนะกันหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะครับไม่น่าใช่นะครับเลข1เมื่อกี้นี้ก็ดูกันไปแล้ว ลุงป่องมงคลก็มี1หนังสือหวยก็มี1แล้วก็เลข4เลขประจำวันนี้ก็มี4หนังสือหวยลุงป่องมงคลก็มี4หนังสือหวยก็มี4เพราะฉะนั้นเลข1เลข4ตรงกันสามอาจารย์เลยครับสามอาจารย์เลยอะไรจะเกิดขึ้นปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือไม่ ดูเอาดูเอานะครับ FC ที่เคารพทุกท่าน นะครับมันบังเอิญหรือว่านัดกันมานะนี่ นัดกันมาเนี่ยนัดกันมาเพื่อที่ตั้งรัฐบาลใหม่นี่หรือยังไงหรือนัดกันมาเพื่อที่รอเป็นคิวเป็นรัฐมนตรีนี่โอ้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เรื่องหวยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่ได้นัดกันไม่ได้ประกาศเรียกกันมาประชุมตรงนั้นตรงนี้นะครับ มาเอง โดยไม่ได้นัดแนะนะครับทีนี้มันจะมีอะไรบ้างล่ะครับมันจะมีอะไรบ้าง เที่ยวนี้ก็มี36ตัวเท่านั้นแหละครับ36ตัวเท่านั้นนะครับ ดูชัดๆขีดเส้นสีแดงให้แล้ว ให้แทงอะไรหลักอะไร นะครับขีดเส้นสีแดงไว้แล้วนะครับขีดเส้นสีแดงไปแล้วดูใกล้ๆไปเลยนะครับ ดูใกล้ๆไปเลยขีดเส้นสีแดงไปแล้วนะครับ ขีดเส้นสีแดงให้แล้วนะครับ เน้น หลักหนึ่งครับเน้นหลักหนึ่งเน้นหลักหนึ่งนะครับเน้นหลักหนึ่ง หลักหนึ่งก็จะมี6หางเอง6หางหรือ6คู่นี่แหละ ไม่ต้องไปแทงกลับไม่ต้องเอาไปลงล่างล่างก็แถมมาอยู่แล้วนะครับล่างก็แถมมาอยู่แล้วไม่ต้องเอาไปกลับไม่ต้องเอาไปลงล่าง หลักหนึ่งก็จะมี4 1 5 1 7 1 8 1 2 1 3 1ฟังทันไหม หลักหนึ่งก็จะมี4 1 5 1 7 1 8 1 2 1 3 1มี6ตัว6หางเท่านั้นนะครับ ตัวรองตัวรองตัวรอง คือหลักสี่เลขสี่ จะมีมากหน่อยนะครับ4 8 4 9 4 0 4 1 4 4 4 5 5 4 7 4 8 4 2 4 3 4รวมแล้วก็จะมีประมาณ11ตัว11หางนะครับหลักสี่จะมากไปหน่อยนะครับ ถ้าท่านไม่ชอบก็ไม่ต้องตัดออกนะครับต้องแทงทั้งหมดนะครับมีตามนี้แหละข้างล่างก็เขียนไว้ให้ด้วยนะครับตัวที่ควรแทงนะครับตัวที่ควรแทงให้เล่นแค่2หลักเท่านั้นนะครับถ้าเล่นหลักหนึ่งก็จะมี6หางเองนะครับ6หางไม่ต้องเอาไปกลับไม่ต้องเอาไปลงล่าง นะครับ ถ้าวัดดวงละตัวรองอาจจะออกนะครับเนี่ยนะ มันมี11หาง11ตัวนะหลักสี่นะครับเอาตามที่ตีตารางให้เขียนให้แล้วนะครับทวนใหม่นะครับหลักหนึ่งก็จะมี4 1 5 1 7 1 8 1 21 31 หลัก 4 ตัวรองก็จะมี 48 49 40 41 44 45 54 74 84 24 34 นะครับ แล้วก็จะมีหลักร้อยให้ตามหนังสือหวย งวดนี้ผมยืนยันว่าเข้าแน่ๆ เข้าแน่ๆ ทั้งสองหลักไม่น่าจะทิ้งไปได้นะครับ เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วนะครับ ว่าสองอาจารย์ลุงป่องมงคลก็มี เลข 1แล้วก็มีเลข 4หนังสือหวยก็มีเลข 4ออกวันที่1วันอาทิตย์ที่ 1 กันยายน 2567 ก็มีเลข 1 เลข 4นะครับ มันเป็นโหราศาสตร์ มันเป็นเลขประจำวันเขาหลักร้อย มันก็มาแบบบังเอิญกันอีกแล้ว หลักร้อยของหนังสือหวยก็ให้ 4 กับให้ 1 มานะครับ มันตรงกันหมดเลยนะครับสองหลักนี่มันถึงทิ้งไม่ได้ไง ถึงแม้หลัก 4 มันจะมี 11 ตัว11 ตัวก็ช่างก็ทิ้งเขาไม่ได้คือกัน จะทิ้งหลัก 4 ทิ้งมาเล่นหลัก 1 อย่างเดียว 6 หางเนี่ย อันตรายอันตราย เพราะว่ามันตรงกันหมดนะครับ หลักร้อย หนังสือหวยก็ให้เลข 1 เลข 4นะครับลุงป่องมงคล ก็มีเลข 4 เลข 1 หนังสือหวยก็มีเลข 4 เลข 1 เลขประจำวันก็จะมีเลข 1 เลข 4มันเข้ากันหมดเลยนะครับ 4 อาจารย์ 4 ที่ที่มาที่ไปนะครับ มันเข้ากันหมดเลยครับ ทิ้งไม่ได้นะครับ เลข 1 เลข 4 มาแรงแน่นอน มาแรงแน่นอน งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 วันสิ้นงบประมาณของราชการทุกกรมทุกกองในประเทศไทยนะครับ เดือนสุดท้ายของปีงบประมาณแล้วใครจะปลดเกษียณก็ปลดตั้งแต่เดือน 30 กันยายนเป็นต้นไปนะครับ งบประมาณใหม่ก็จะใช้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไปนะครับ มันเกี่ยวกันไหมเนี่ยนะครับ ดูใหม่นะครับ ดูเทียบใหม่ลุงป่องมงคลก็มีเลข 4 เลข 1 หนังสือหวยก็มีเลข 4 เลข 1 มันตรงกัน หลักร้อยก็ให้เลข 4 เลข 1 เลขประจำวันก็มีเลข 4 เลข 1 หวยออกวันอาทิตย์ไงหวยออกวันอาทิตย์นะครับ มีเลข 4 เลข 1 เห็นไหมตรงกันหมดเลยนะครับ ตรงหมดเลย ปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือไม่ คอยดูกันวันอาทิตย์ที่ 1 กันยายน 2567 สวัสดีครับ